นี mile, ah, uh, ่นี่หยิบเลุดอ่านผมแดงเาตัวที่สี่ตัวที่ห้าพอประุกระดุปโอ้หากินแบบง่ายง่ายมันมนมนานาประดุกปุกได้แก่ามาเล็ก ปมายเลขป้าศูนย์หนึ่งจีหนึ่งแปดหนึ่งสบายดีสวัสด,ดีมื้อนี้เราจะไปใส่เบ็ดหรือว่าจะตามหาป่าป่ายางกล้วยนั่นแหละป่าสีเรืองเรืองนะไปเจอกันเห็ดชีนบ่ะนี่เจอเห็ดชีนเห็ดชีนกี่ลายเห็ดชีนบรงงานเบิ่งนหนพี่น้อง น้ำไมบ้บงหนึ่งน่อสองน่อสามน่อสี่น่อนี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบน่อผูกป้อบ้งนะอยสอนได้เนาะจะเมือไม่อยู่เพย,ยื่นได้เมน่ยป้ออยู่ในก็ะซองน่อเลยบางไม้ไผ่น่ายเยน็นอาจจะอยู่เข้ามาสามคน เบาเบื่อเบาหัวสีแดงแดงแกันแหละแล้วก็เบาเฮียงทีมงานเฮ้ามีสามคนวันนี้เช่งวันนี้เฮ้าก็จะตามหาป่าป่าชีเรื่องเืองปายางกล้วยฮะล่ะห้วยทางพีก็เป็นหว้วยที่อุมสมบูรณ์พอสมควรเลยเบิง่งป่าดงก็มีความหนาแน่น เบาเฮียงกับเบาเบื่อเพลินไปก็ห้วยที่เราจะหาปลามาหน็คือห้วยเป็นห้วยแบบนี้แหละก็จะประมาณนี้ื <c oughs> ันนี้เฮากลับมาเลือกนอนบอนนี้เป็นบอลไม้ทุกน้ำแม่นเอามาแต่เฮือนมาอนี้ปานเพลินสะอาดนี่แหละเนี่ยเต่าแต่ว่ากินน้ำห้วยคือเก่า อุปกรณ์ะก็มีซัมเน่แหละก็บไ้้ลายอย่างนี่ทางเบาเฮียงนะเพื <laughs> ่อออกพอหอดบรรน,นอนก่ะจนเพื่อายไขใครน้อยได้ไปน้วน,นึงก่ะคือว่าละช่วงนี้นมันแดดเข้าให้เขาหน้าก็จนตายเบิดแต่เฮากาหาป่าหากินคือเก้านี่คือวิธีดังไฟของเฮาแมนเจ้าดินทรายมาใส่ถึงหน้าหินยานมันระเบิดจะมาชิแตกมันฮอนฮะนะ เราก็เลยเอาวิธีนี่อุปกรณ์ที่เราจะหาป้ามานันนี่มีซองอย่างหนึ่งเบ็ดแล้วก็ซองตุ่มหรือว่าดางแล้วแต่คนชสียเอิญคันเบ็ดของพวกเขาก็มีแบบนี้เลยนกได้อยไซเหมือนตัดเอาอยู่ฮันรถ เนี่ยเบ็เฮาแมนใส่เดือนนี uh, ่หรือว่ากี่กระเดือนนั่นแหละของเฮาแมนประมาณคืบ1หรือว่า2คืบเล็กน้อยนะนี่ประมาณนี้แหละแล้วก็เบ็ดใส่อ้าวมัดใส่คันเลยนี่คันนี่เบ็ดเฮาก็ประมาณนี้แหละแล้วเฮาก็สิเอาคันลงไปเลยได้คั่นเบ็ดเฮาสิใ ป่าที่เราจะห้ามมันนี่ก็คือป่ายางกุ้ยกับปากรและกับปาลาดมีสามยางป่าสามประเภทกู้ลูกเดี๋ยวไปเนาะเดีด๋ยวไ,ไปเนาะมันดึงเลยเนี่ คือตัวหอ,อมัดไว้มันกินนี่เพราะันตะกาดแล้วตอน,นนะี้นะโอ้เมื่อวานชิรุนได้หรือไม่ได้นน่นี่พี่น้อง <c oughs> นี่เลยป่าที่เราจับตามหาน่ะป่ายางกล้วยเป็นยังเฮาเคือเจริญ่าป่ายางกล้วยเพราะว่าทางบ้านเฮาเขาเอิมนะอากาศเช็ดเปียดอากาศแม่นป้าเช็ดแม่นยางเปรียดแม่นกล้วยเฮาก็เลยป่ายางกล้วย ทางบ้านเฮาเอิ้ญฮะน่ะแหวนเฮาสังเกตเลยขี่กระเดือนตอนนี้ใส่เดือนเบิดเฮากะจะขุดหาไหมเฮาสังเกตเบิ่งประมาณนี้แหละขี่กระเดือนขุดแล้วเดนเห็นเลยมันเห็นบ่เป็นก้อนเป็นก้อนมันขี่ขี่ขี่กระเดือนแล้วนี่ขี่ใส่เดือนนั่นละ เนี่ยพี่น้งองเขาสังเกตมันจะอยู่แถบแคมแคมกอนหินใหญ่มันจะเย็นมันก็เลยอยู่นี่สังเกตเบิง่งทางนั้นนั้ดินแหง้งสิบได้เราได้เบอร์ให้เลยเน,นี่เห็นเปล่าวันที่ห้าขีกึ่เดือนเมื่อกี้นี่ขีกึ่เดือนหรือว่าใส่เดือนเบิดเ,เขาก็เลยขุดใหม่เด็กประมาณนี้ เรวกระชีใส่ตอบมาตัวที่หนึ่งมันเฮาได้ตัวที่สองมันเบาเหี่ยงไงกวาดอ่ะไงก็เฮาอีกปลายางกล้วยนแหละปลาสีเหลืองเหลืองนี่แหละปลาที่เตามันเป็นการเป็นการเป็นจุดนั่นโอ้โหเขาเจาเอินอย่งไรนะคล้ายๆกับปลากดกับปลาปลาเข่งคล้ายๆแบบแต่ว่ามันโตมันการเฉยๆโตมันการอีกอย่างมันมีอย่างมีอยางไรสีเหลือง ตัวที่ชองมันได้อีกแล้วตัวที่ช่องฮเอ,อาคนคนมันม่านและนะ <c oughs> นนมั่นเกินแต่ว่าตัวน่อยตลอดหนาหน่อยประชามเบาเฮียบกินตัวใหญ่ก็เดี๋ยวมันปักอย่าหละน,นี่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  นี่ยมันดึงอีกแล้วเี่นี่ฮู้จุกกมันเลยตัวที่ชามตัวที่สี่แนี้มันดึงอีกแล้วเหรอเน่่ตัวที่สี่ตัวที่ห้าแล้วบัดนี้มันมันเ่ปลาที่เราตามหานี่แหละนี่เบาเบื่อพันยามแับนี้มานปะมานปะ เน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 มาเลยพูทางนั้นก็ได้นะพูสองตัวเลยบ่าวเื่ยใหญ่กว่านะบาวผมแดงเบ้นต์เราจะเป็นต้องเคลื่อนที่่ะใช่เทนนี้แหละนี่นังกระแมนคันเบ็ดนางกระแมนคันเบ็ดนี่แกงพิด นี่คันเบ็ดยานต่อนี่โอ้โห่พ,พ่อโหเรื่องคักเรื่องแน่ตัวนี้ง่ายได้ตัวนี้ตัวนี้มันง่ายได้ลุลตดลลตอนนี้กะประมาณสิบป่ายเศร้ายนาะทีเฮากะได้ป้ากะ ชิปโตชิปไปโตเนี่แหละเน่ทางนาั<ฮ>้นที่บ่เน่แมน <c oughs> <c oughs> บบาผมแดงเขามานมานมมนปลากระประมานนี่แหล้อน,นี้แมนเขาอยู่ห้วยอยู่คนเดียวอยู่ไซเบตอยู่ห้วยเนี่แหละเบาเฮียงกับเบาเบือยผูผมแดงแดงเขาเมื่อลืมกาแฟแมนเมื่อเอากาแฟอะนะแต่ว่าเขาจะอยูน่นี่อยู่ยู่งนี่แเลย ยามเบ็ดใส่เบ็ดคนเดียวตอนนี้ค่เอาอยัางะเดคุเดียวกับมานได้คุเดียวกับมานได้บล็อแต่มานวิธีห้าปลานี้แม่นบอลได้ถูกแม่นเขาใส่บอลหั่นเรื่อยๆได้เยโูกมาไปแนละ้วเออมันดึกแล้วมันดึงแล้ว มันดึงแล้วเดเห็นอบอบอลได้ถึกแมนฮาต้องใส่บอลหนันตลอดมันจะถึกตลอดถ้าใส่บอลใหม่มันจะบ่มีหรือว่ามันจะบ่ถึกตอนนี้เบาเฮียงกับเบาเบื่อแมนยังบม่ทันมาเฮากัพยายามใส่เบ็ดคนเดียวยามคนเดียวยามต่อมันกินอีขั้นตัวนี้ถึกยามขั้นตัวนี้นน่เลยเดีไป้อ่เโอ้ มานึ่แล้วมานึ่แล้วหู้บอกว่าเป็นยังเห่าคือเห็ดสายสายเบ็ดเนี่ยนะมันสั่นเพราะว่าเหายามเบ็ดเนี่ยมันเกาะหรือว่ามันติดตัวนี้มันตูใหญ่ที่สุดเลยเ,เรื่องคักเรื่องแน่เลยตัวใหญ่ห็นบอซําเบาเฮียงได้ตัวธมิดเลยมียยเลยโอ้ใหญ่คักใหญ่แน่เลยมาใส่คนเดียวเห้ายามคนเดียวในป่าชีตทขี้กระเดือนกูจนเบ็ดเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเบาเฮี่ยงกับเบาเบื่อยพนมาแล้วเฮ้ยเี่เบาเบื่อกับเบาเฮียงตอนนี้พนกับมาเลยดังไฟเมื่อกี้นี้พนเมื่อเอากาไฟลืมกาไฟอยู่บ้านป่าที่ห้ามันนี่มันเอาได้ประมาณนี้อะไรเป็นป่าที่หายางแต่ก็ง่ายนีย่เป็นยังคือว่าป่าที่หายากเพราะว่าบางห้วยมันก็ซิโบมีป่านี่บางห้วยมันก็มี แต่ว่าห้วยนี้มันจะมีลายแถวซีมันน่าจะบ่มีป่านนะเบสเมื่อกี้นี้มันยังอยู่เถิงห้าใส่ชวนห้าใส่เบ็สมือี้แมันเฮามานกว่าเฮียงเขาได้ลายโตจนเฮียงเมื่อเฮาก็ยังได้แต่ว่าตอนนี้เฮาสิแข่งเพิ่มเฮียงว่ารุ่นต่อว่าเบาเฮียงหรือเบาดาวสีมานกว่ากันนะนะเฮาจะใช้ตุ่มนั่แหละดักกุ้งหรือดักปลาเฮียงกับเบาดาวบ่มี่ไพเคยใช้มาก่อน ้ากระซือหมากไม่ไม่ครั้งแรกเลาจะใช้อู้หูแบบชีึกหรือบึกกับรุ่นกันเขาคั่วเขาคั่วไปแล้วก็ใส่ประแดกนํำคันมีกระดูกเหมือนเขาแนะนำให้ใส่กระดูกหรือว่าให้ใส่ตอนซีนก็ได้แต่ว่าเ้าบุมีเขาก็เลยใส่เข้าคั่วนะใส่แล้ววันนี้ไปรุ่นต่อเลยไปชีโลงในาน้ำเลย แช่ังลึกแต่ว่าเขาสิช้มองตื่นนั่แหละเพราะว่ามันม่านม่นจำเป็นต้องใช้วังลึกนะอีกอย่างน้ำมันทัดแห้งนั่นะเอาก้อนหินเป็นที่ชำระแล้วมันแตกแล้วแต่ว่าท้งนั้นกับเสี่ยงฝนตกเอือหเอือหัทงนั้นทั้งนั้นแม็นบพรานอนห้าทั้งนั้นฝน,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 นชิดตก ตอนนี้เฮากะใสเรียบร้อยแล้วแล้วเฮากับสกับบอลพักเฮาเพราะว่าตอนนี้ไปเป็นจนตกดินแต่ว่าเฮายังไม่ทันกินข้าวจากเถื่อนนะเฮาลยกับกบอลกับแต่ใส่ตุ้มมาหนนะ่ะแล้วก็สิพยายามเบ็ดต่อเลยคันตัวได้มันเนื้อเบิดแล้วเฮาก็สะเอาเนื้อมาใส่บันใส่ตุ้มแล้วและก็สพยายเบ็ดต่อไปหนี่ยไปพำเบ็ด เบ,บาวๆวนี่ก็ยัยงมานี่เก่าเห็นบ่คนมันมาน่ะน,นะรักๆๆๆๆวอรอแต่มานกรักลึกกรักลึกเนี่ยมาแต่ใส่ตุ่มแลก้กกระยำเบ็ดปลาที่เราได้ก็ประมาณนี้แหละชิบปลาโตชิบปลายโตแล้วก็ใส่ครัวเลยครัวแล้วเขาก็เชียงลามเลยกินแบบง่ายๆอยู่ปะ อยู่ป่าอยูด่ดงกินแบบง่ายๆเห็นหลายคนมาคอมเมนต์ว่ากินแบบใดก็แซ่บกินจังไดก็แซ่บทางนี้แมนเบาเหี่ยงเพิ่นกำลังครัวปาลาเนี่ยๆท่านั้น่ะปอ,อ,อ,อปุอ๊าปรรุกปรร๊บปรรุปรร๊บปุ๊บห,หากินแบบง่ายๆมานมานัมนมนัมนบงบนา,นานป,รรกปรรุก๊บปุ๊บปอ เฮากลัวล้วแล้ว,ลวก็สดายเอาลามเนี่เมนูฮาก็ประมาณนี้แหละด้นแล้วเฮาวไปกินปลาแมนปลาเทืกเบ็ดตัวมือเว้นน่ะล่ะตอนนี้เอาลามเฮากะกำลังชิชุกเลยได้แต่ว่าจริงที่เฮาลำบากเมือ่อคืนเมื่อนี้คืนนี้แมน จริงที่เราสมัครชุดคือฝนตกนี่เครื่องคอกแม่นเราต้องได้กู้ไปเวิร์ดเมื่อนั้ฝนตกหลักตาวนี่เดียวต่ายต่ายโดนน้ำตรงแล้วโฮ่ไม่จอยตัไปก่อนเนี่ยไม่อยเนี่เป็ดหมายเลขได้แก่หมายเลขหมายเลข ป้อปลาน้อยปลาน้อยเด้อ๋อลามเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิได้กินแล้วบัดนี้เบิดปลาตอนนี้ก็เบาเฮียงก็กําลังตักใส่ถ้วยได้กินข้าวแล้วก็น่าจะได้เดินทางเมื่อเลยเพราะว่าเสียงอึ้เสียงฝนตกอัน่ะทางนอกก็ตกอยู่ได้แต่ว่าตอนนี้เฮาอยู่ห่มไม้ นนะฟ้าฟ้าฟ้าเลื่อมกินเข้ากัานญาตินี่นะญาติพุทธศุกร์ห้านะมานะมากินข้าวน้ำกันทุกคนนี่ตั้งนั้นน่าจะทีชทั่วมงยุ่งชั่วโมงมามา,มา,มาเริ่มเลยปะดนี้ Chiếc <laughs> <laughs> nún. <laughs> ตอนนี้กะแม่โมก็จนเบิดแน่ทั่วก็จนเบิดพอดีอิม่มพักอิ่มแน่ได้เขา้าจนเบิดทานนี้มันเข้าห้ทานนี้มันเข้าน้าคือตอนนี้กะเขาเก็บเครื่องเก็บคลองแล้วก็สิได้เมื่อได้ทมิดเขาวาสิมานอนแต่ว่ายันฝนตกเขาก็เลยต้องได้เมื่อต้องได้ง่ายชินอนกับยันฝนตกนะขอขอบใจทุกคนที่เข้าเบื่องละติดตามรับชม คลิปเฮาขอขอบใจทุกคนที่มาคอมเมนต์ที่มาซัพพอร์ตเฮาตลอดนะนะก็ขอบใจบ๊ายบาย